เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเรียน น้องๆ มีเอกสารประกอบการเรียนกันหรือยังคะ เข้าไปโหลดฟรีได้ที่แอป Nestle School ทั้งใน iOS และ Android เลย
หัวข้อที่ 5 ครับคือการทำงานของระบบประสาทรอบนอกครับระบบประสาทรอบนอกเนี่ยภาษาอังกฤษเรียกว่า peripheral nervous system นะครับหรือย่อว่า PNS คืออะไรคือระบบประสาททั้งหมดที่ไม่ใช่ระบบประสาทส่วนกลางหรือ central nervous system ซึ่งระบบประสาทส่วนกลางคือสมองกับไขสันหลัง นะครับ ถ้าเราแบ่งระบบประสาทนะเราจะอาจจะสามารถเขียนแผนภาพอย่างนี้ออกมาได้นะครับ ระบบประสาทเนี่ยเราแบ่งเป็น CNS คือระบบประสาทส่วนกลาง Central Nervous System กับ PNS คือ Peripheral Nervous System นะครับระบบประสาทรอบนอก ส่วนกลางเนี่ยมีสมองกับไขสันหลังนะครับ ส่วนระบบประสาทรอบนอกเนี่ยเราแบ่งเป็นส่วนที่รับความรู้สึกนะครับกับส่วนสั่งการ ส่วนสั่งการเนี่ยแบบแบ่งเป็น somatic กับ autonomic somatic คืออะไรคือสั่งการ ร่างกายนะครับคือพวกกล้ามเนื้อลายนะครับ ส่วน autonomic คือ เรื่องอื่นๆนะครับแบ่งเป็น sympathetic กับ parasympathetic ตรงนี้เดี๋ยวเราจะมาดูกันใน หัวข้อที่ 5 ตรงนี้ครับคือเรื่องเกี่ยวกับระบบประสาทพวกนี้คือ somatic autonomic แล้วก็แบ่งเป็น sympathetic กับ parasympathetic นะครับดูอันแรกก่อนเลยแล้วกันคือระบบประสาท somatic นะครับ คำว่า somatic เนี่ย คือเกี่ยวกับ ร่างกายนะก็คือควบคุมการทำงานของกล้ามเนื้อลายนั่นเองนะครับ โดยเซลล์ประสาทรับความรู้สึกนะครับ จะรับความรู้สึก แล้วส่งผ่านไปทางไขสันหลังตรงนี้จำได้ไหม สีน้ำเงินคือเส้นประสาทรับความรู้สึกเนาะส่งขึ้นมาทาง dorsal root แล้วเข้าสู่ไขสันหลังไขสันหลังตรงนี้จะมีการประมวลผลผ่าน interneuron หรือว่าจะส่งกระแสสัญญาณขึ้นไปยัง สมองอีกทีนึงก็ได้นะครับมีหลายกรณีเดี๋ยวค่อยมาว่ากันเนาะแล้วก็ออกคำสั่งมาทาง motor neuron เส้นสีแดงตรงนี้ออกไปควบคุมกล้ามเนื้อลายว่าให้มันทำงานยังไง นะครับ นี่นะ ทีนี้บางกรณีเนี่ยกระแสประสาทก็ไม่ถูกส่งไปที่สมองโดยทันทีนะครับคือตอบสนองใช้ไขสันหลังในการตอบสนองได้เลยกรณีนี้เรียกว่า reflex นะครับ reflex เนี่ยคือการตอบสนองของหน่วยปฏิบัติการโดยทันทีครับสั่งการโดยไขสันหลังนะครับไม่ผ่านการคิดของสมอง นะครับ อย่างนี้เรียกว่า reflex reflex นี้ใช้ในกรณีไหนครับใช้กรณีที่ อาจจะเป็นอันตรายได้เช่น จับของร้อนจับโดนของร้อน พอจับโดนของร้อนเป็นไงครับสมมติกาน้ำร้อนๆอยู่เนี่ยเราไปจับเราก็สะดุ้งถูกไหมชักมือกลับมาครับหรือว่า โดน หนามตำเช่นสมมุติเรา รับดอกกุหลาบมา ดูไม่ดีจับไปปุ๊บโดนหนามตำแล้วก็ปล่อยกุหลาบออกไปนั่นเองนะครับ ประมาณนี้นะครับหรือ อะไรก็ตามที่เราทำแล้วเราสะดุ้งกลับออกมาโดยที่เราไม่ทันคิดประมาณนั้นนะครับ วงจรแบบนี้เรียกว่าวงจร reflex arc นะครับหรือวงจร reflex วงจร reflex เป็นยังไง แป๊บหนึ่งนะ อย่างนี้ สมมุติว่านี่เราไปเหยียบโดนหมุดนะครับเหยียบโดนหมุด เจ้า sensory neuron ตรงนี้เนี่ย ก็จะรับความรู้สึกว่าโอ๊ยเจ็บ นะหมุดตำ ตรงนี้ก็จะมีหน่วยรับความรู้สึกอยู่ไหมส่งกระแสประสาทขึ้นไปตามเส้นประสาทผ่าน sensory neuron นะครับตรงนี้ sensory neuron นี่อยู่ตรงไหนตรงนี้เป็น dorsal nerve ganglion ถูกไหมเป็นปมประสาทฝั่ง dorsal นะครับ sensory neuron ก็ส่งกระแสประสาท sensory ขึ้นไปปุ๊บ เข้าไปใน gray matter ฝั่ง dorsal ก่อนเป็น dorsal horn ก่อน เกิด synapse กับ interneuron นะ interneuron คือเซลล์ประสาทประสานงานนะครับนั่นตรงนี้ sensory ถูกไหม sensory neuron ตัวนี้ อาจจะเรียกว่า relay neuron ก็ได้หรืออาจจะเป็น interneuron คือเซลล์ประสาทประสานงาน แล้วจากนั้นเซลล์ประสาทประสานงานก็จะส่ง สัญญาณต่อไปที่ motor neuron เลยคือ เซลล์ประสาทสั่งการ motor neuron ก็จะไปสั่งการเจ้ากล้ามเนื้อให้หดตัวพอหดตัวปุ๊บเป็นไงเราก็ดึงขาขึ้นมาถูกไหมครับก็จะพ้นอันตรายจากเจ้าหมุดนี้นะ ซึ่ง จริงๆแล้ว ในบางกรณีนะจาก sensory neuron เนี่ยอาจจะส่งผ่านไปที่ motor neuron โดยไม่ผ่าน interneuron เลยก็ได้นะครับก็คือไม่ผ่านเซลล์ประสาทประสานงานก็ได้นะครับ คำถามคือว่าเฮ้ย อย่างนี้ สมองได้คิดไหมว่าสมองได้สั่งการไหมว่าให้ยกเท้าหนีหมุด ไม่ได้คิดถูกไหม เพราะว่า sensory neuron ผ่าน interneuron มา motor neuron ทั้งหมดเป็นการทำงานของไขสันหลังครับเป็นการทำงานโดยอัตโนมัติเลยนะครับ หลังจากนั้นเนี่ยค่อย interneuron ตัวอื่นค่อยส่งสัญญาณขึ้นไป ตามเส้นประสาทไปบอกสมองว่าเฮ้ยเมื่อกี้เนี้ยเราเจ็บนะ เราเหยียบโดนหมุดสมองก็จะรับรู้ว่า หมุดเนี้ยเป็นอันตรายคราวหลังเราต้องระวังหมุดนะอย่าไปเดินเหยียบหมุดประมาณนั้น โอเคนะครับ นี่เป็นวงจร reflex เป็นระบบประสาท somatic นะครับ reflex เนี่ย ต่อมาระบบประสาท อัตโนมัติ หรือ autonomic nervous system คือเกิดแบบ auto อีกอันหนึ่ง นะแต่ว่า ไม่ได้เกี่ยวกับกล้ามเนื้อลาย นะอันนี้อาจจะย่อว่าเป็น ANS ก็ได้นะครับ อันนี้เนี่ยควบคุมการทำงานของอวัยวะภายใน นะครับ ซึ่งพวกนี้เนี่ยเป็นการทำงานที่นอกเหนืออำนาจจิตใจครับ ก็คือไปควบคุมพวก กล้ามเนื้อเรียบนะครับ แล้วก็การทำงานของต่อมต่างๆ หรือว่าการทำงานของหัวใจอะไรประมาณนั้นนะครับ เมื่อกี้บอกไปแล้วว่าเจ้า autonomic nervous system เนี่ยแบ่งเป็น 2 ขั้วคือ sympathetic กับ parasympathetic นะครับ ต่างกันยังไงเดี๋ยวอธิบายให้ฟัง แล้ว sympathetic กับ parasympathetic ดูอันแรกก่อน sympathetic sympathetic เนี่ยเป็นระบบประสาทที่ทำให้ร่างกายตื่นตัว นะครับ sympathetic เนี่ยตื่นตัวพร้อมรับสถานการณ์อันตรายนะครับ ตื่นเต้น อะไรก็ว่าไปอาจจะไม่อันตรายก็ได้ เช่นไปเจอสาวที่แอบชอบอย่างเงี้ยก็ได้เหมือนกันนะครับตื่นตัวตื่นเต้น sympathetic เนี่ย จะกระตุ้นร่างกายเนาะให้พร้อมรับสถานการณ์ ซึ่ง จะมีส่วนที่ควบคุมเนี่ยอยู่บริเวณไขสันหลังส่วนอกกับส่วนเอวนะ จะแบ่งเป็น presynaptic neuron กับ postsynaptic neuron Presynaptic neuron เนี่ย ถ้าเราสังเกตดู มันจะสั้นๆ เนาะ ตรงนี้แอกซอนสั้นเห็นปะ ส่วน postsynaptic neuron แอกซอนจะยาวๆหน่อย ทีนี้ sympathetic เนี่ย synapse ขั้นแรกตรงนี้จะใช้อะซิทิลโคลีนเป็นสารสื่อประสาท นะ แต่ขั้นที่2เนี่ยใช้นอร์เอพิเนฟรีนนะนอร์เอพิเนฟรีนน่ะจะออกฤทธิ์คล้ายๆกับ อะดรีนาลีน คือเป็นสารคนละตัวกันนะ เป็นสารคนละตัวกัน แต่ว่าออกฤทธิ์คล้ายกันเลยอะดรีนาลีนเคยได้ยินไหมทำให้ร่างกายเราตื่นตัวตื่นเต้นถูกไหมออกฤทธิ์ไปยังอวัยวะเป้าหมาย อ่ะส่งผลยังไงต่ออวัยวะเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีนึงถ้าเราลองดูอีกอันนึงคือระบบประสาทพาราซิมพาเทติก อันนี้ทำงานตรงกันข้ามกันนะครับ ก็คือว่าทำให้ร่างกายไม่ตื่นตัวนั่นเอง อันตรงนี้จะตรงกันข้ามกันนิดนึงคือ presynaptic neuron จะยาว แอกซอนจะยาว ครับส่วน postsynaptic neuron แอกซอนจะสั้นนะครับ ส่วนอันเนี้ยหลั่งอะซิทิลโคลีนทั้งสองครั้งเลยนะครับ ถ้าเราลองดู sympathetic เนี่ย ศูนย์ควบคุมมันจะอยู่ตรงไขสันหลังบริเวณนี้คืออกกับเอวเนาะแต่ถ้าพาราซิมพาเทติกเนี่ยจะอยู่บริเวณก้นกบกับอยู่บริเวณคอประมาณนั้นนะครับ อยู่คนละที่กันนะ ทำงานต่างกันซิมกระตุ้น พาราซิม ไม่กระตุ้น นะครับดังนั้นผลต่ออวัยวะต่างๆไม่เหมือนกันนะนั้นเราท่องไว้เลยซิมเนี่ยคือกระตุ้นร่างกายถูกไหม ตื่นตัว ส่วนพาราซิมเนี่ยไม่ได้กระตุ้นตื่นตัว ดังนั้นเนี่ยเอาจริงๆเนี่ยผลของอวัยวะเนี่ยเราไม่ต้องจำก็ได้นะ เรา นึกเอาตาม สิ่งที่มันควรจะเป็นเลยว่าถ้าตื่นตัวแล้วเนี่ยร่างกายเราอวัยวะนั้นควรจะตอบสนองยังไง เริ่มแรกรูม่านตาต้องขยายเพื่อที่จะทำไมครับ เพื่อที่จะรับแสงได้ดี พอรับแสงดีเป็นไงมองเห็นดีแล้วก็อาจจะมองเห็นศัตรูมองเห็นผู้ล่าของเราได้ ดียิ่งขึ้นนะครับดังนั้นเวลาตกใจตื่นตัวม่านตาจะขยายจากระบบประสาทซิมพาเทติกนะครับ ส่วนถ้าเป็นพาราซิมพาเทติกก็ตรงกันข้ามกันเลยก็คือหรี่รูม่านตาลงไปนะครับนั้นจำไว้ว่าตรงกันข้ามกันนะตรงข้ามกันเสมอ นะรูม่านตาขยายถ้าเป็นซิมพาเทติกนั้นเราดูแค่ซิมพาเทติกอย่างเดียวก็ยังได้ครับ ต่อมาถ้าเราดูระบบย่อยอาหาร ซิมพาเทติกเนี่ยเราต้องการให้ร่างกายตื่นตัว พร้อมหนี ตื่นเต้น พร้อม สมมุติมีผู้ล่าอยู่ก็คือพร้อมวิ่งหนีผู้ล่าอย่างเงี้ย ดังนั้น ซิมพาเทติกเนี่ยจะยับยั้งระบบย่อยอาหารไปก่อนเพราะอะไรครับ เพราะต้องการเอาเลือด ไปเลี้ยงกล้ามเนื้อ ลายแทน เพื่อให้กล้ามเนื้อลายเตรียมพร้อมที่จะ วิ่งได้ถูกไหมถ้าเรายังมัวแต่ย่อยอาหารอยู่เอาเลือดไปไว้ให้กับระบบย่อยอาหารเลือดที่ไปเลี้ยงระบบกล้ามเนื้อลายก็จะน้อยลง นะครับนั้นหยุดไปก่อนเลยอย่าเพิ่งย่อยอาหารวิ่งหนีผู้ล่าก่อนนะ ถ้าพาราซิมก็ตรงข้ามกันคือกระตุ้นระบบย่อยอาหาร นะครับโอเคต่อมาหัวใจแน่ๆครับเราตื่นเต้นหัวใจเป็นไงครับเต้นเร็วขึ้นแรงขึ้นถูกไหม ส่วนพาราซิมพาเทติกก็ตรงกันข้ามกันคือหัวใจเต้นช้าลงนะครับงั้นซิมพาเทติกหัวใจเต้นแรงนะครับ ต่อมาหลอดลม ถ้าซิมพาเทติก หลอดลมต้องขยายเพื่อที่จะทำไมครับ เตรียมรับออกซิเจนเยอะๆรับออกซิเจนเยอะๆจะได้มีพลังงานในการวิ่งหนีนะครับส่วนพาราซิมพาเทติกก็ตรงกันข้ามกันหดหลอดลมไปนะครับ กระเพาะปัสสาวะครับซิมพาเทติกจะยับยั้งการขับปัสสาวะแน่ครับมีผู้ล่ามีผู้ล่า รอเราอยู่ไล่เรามาอยู่ข้างหลังใครจะมาหยุดฉี่ถูกไหมนั้นก็จะยับยั้งการขับปัสสาวะไว้ก่อนนะซิมพาเทติก ส่วนพาราซิมพาเทติกเนี่ยจะกระตุ้นการขับปัสสาวะคือตรงกันข้ามกันนะครับ นี่เนาะ ต่อมาอวัยวะเพศ ซิมพาเทติกเนี่ยจะกระตุ้นการหลั่งอสุจินะครับแล้วทำให้ช่องคลอดบีบตัวพูดง่ายๆคือว่าทำให้ถึงจุดสุดยอดนะครับประมาณนั้น แต่ถ้าเป็นพาราซิมพาเทติกจะตรงกันข้ามกันก็คือว่าทำให้อวัยวะเพศแข็งตัวเฉยๆแต่ว่ายังไม่หลั่งหรือยังไม่ถึงจุดสุดยอดนะครับ ซิมพาเทติกตื่นเต้นถูกไหมก็สมเหตุสมผลดีถูกไหมถึงจุดสุดยอดคือตื่นเต้นประมาณนั้นนะครับ ส่วนต่อมหมวกไตชั้นในตรงนี้เนี่ยจะพิเศษนิดนึงคือว่าไม่มีพาราซิมพาเทติกมาควบคุมต่อมหมวกไตชั้นในครับโดยมีระบบประสาทซิมพาเทติกมากระตุ้นต่อมหมวกไตชั้นในนะครับถามว่าทำไม ต่อมหมวกไตชั้นในเนี่ยเป็น ต่อมไร้ท่อที่ผลิต อะดรีนาลีน นะอะดรีนาลีนเนี่ยเป็น สารที่ทำให้ร่างกายเราตื่นเต้นนะดังนั้นซิมพาเทติกเนี่ยมากระตุ้นก็คือกระตุ้นให้ต่อมหมวกไตหลั่งอะดรีนาลีนมานี่แหละเพื่อที่จะทำให้ร่างกายเราตื่นเต้นมีพลังงาน มีแรงที่จะทำอะไร หลายๆอย่างนะครับ บางทีเนี่ยเช่นสมมติว่า ไฟไหม้บ้านร่างกายเราก็ต้องตื่นตัวแล้วถูกไหมเพราะว่ามีอันตรายอยู่ข้างหน้าเรามีไฟไหม้นั้นระบบซิมพาเทติกทำงานเต็มที่ ซิมพาเทติกทำงานปุ๊บเกิดอะไรขึ้นก็คือทำให้ต่อมหมวกไตหลั่งอะดรีนาลีนพอหลั่งอะดรีนาลีนเนี่ยก็คือทำให้ร่างกายเราเป็นไง มีพลังงานเยอะขึ้น นะครับมีแรงนั้นบางทีจะทำอะไรที่ร่างกายในสภาพปกติทำไม่ได้เช่นยกแบกตู้เย็นแบกโอ่งแบกของออกมาวิ่งหนีออกมาประมาณนั้นก็ทำให้เราทำงานได้ดีขึ้นแต่ก็คือว่า ไม่ได้กระตุ้น เรื่องเกี่ยวกับพวกนี้นะครับกระตุ้นแค่บางส่วนเท่านั้นเองนะครับนั้นถ้าเราดูภาพรวม เป็น ประมาณนี้ เนาะคือซิมพาเทติก ปมประสาทของมันอยู่บริเวณ อกกับเอวนะแต่ถ้าพาราซิมพาเทติกจะอยู่บริเวณก้นกบกับคอตรงนี้เนี่ยซิมพาเทติกกระตุ้นร่างกายพาราซิมพาเทติกจะทำงานตรงกันข้ามก็คือไม่กระตุ้นร่างกายครับนั้นนึกสภาพไปตามความเป็นจริงเลยว่าความเป็นจริงแล้วถ้าร่างกายเรากำลังจะถูกกระตุ้น ระบบประสาทเราควรจะเป็นยังไงหัวใจควรจะเป็นยังไง หลอดลมควรจะเป็นยังไงนะครับ หรือการย่อยอาหารควรเป็นยังไงนึกภาพไปตามจริงเนาะจะมียกเว้นอยู่กรณีนึงก็คือแค่ต่อมหมวกไตชั้นในที่ไม่มีพาราซิมพาเทติกมากระตุ้นมีแค่ซิมพาเทติกกระตุ้นอย่างเดียวแค่นั้นนะครับนี่คือระบบประสาทแบบ Autonomic Nervous System นะครับแบ่งเป็นซิมพาเทติกกับพาราซิมพาเทติกเนาะใช้ ดูอันนี้ ให้เข้าใจก็แล้วกันนะครับ
เรียนจบแล้ว อย่าลืม เข้าไปฝึกทำข้อสอบแบบจับเวลา ในแอป Nestle School กันด้วยนะจ๊ะ ถ้าน้องๆมีคำถามสงสัย ไม่เข้าใจตรงไหน ถามมาในแอปได้เลย และพี่ๆจะรีบเข้าไปตอบให้นะคะ
จะเป็นจำนวนบวกถูกไหมเลขบวกก็คือ2กำลัง4เป็นไงตัดกันได้เลยเหลือตอบ1นั่นเองเป็น2กำลัง1เนาะ2กำลัง1
ดูคลิปถัดไปเป็นกำลังใจให้นะคะ
ตอบข้ออะไรเลย ข้อ3กันเลยเห็นปะ